สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราได้ ตัดหญ้า สวนยางไปแล้วนะครับ จะมีสนามหญ้าตรงนี้นะครับ ก็ตัดไปสักครู่เนี่ยครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 26 พฤษภา 64 แล้วครับ ก็ได้ตัดหญ้า สวนยางนะครับ เพื่อจะ บ่มียุงนะครับ เวลาตัดหญ้าแล้วยุงมันก็จะบ่ใค่มีเต้าใดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องครับว่าผมตัดหญ้าสวนยางแบบใดนะครับ พอผมตัดหญ้าครับสวนยางนะครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ นี่สวนยางพาราผมก็จะมีแบบนี้ครับ มีทั้งดอกไม้แล้วก็ มีทั้งยางพาราครับ ช่วงนี้ก็จะด้านนี้ก็จะเป็นดอกไม้ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้พวกดอกบานบุรีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหน้าตาสวนยางครับ ผมก็จะตัดสวนยางเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ครับ อันนี้ที่หันนี่ก็ จะเป็น โกโก้ครับ ร่องโกโก้นี่ยังบ่ตัดเตือนะปล่อยให้หญ้าเขาขึ้นเพื่อจะซับน้ำนะครับ ส่วนตีร่องยางพารานี่ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า พอดีคนงานทีมงานเปิ่นมากรีดยางเปิ่นจะได้บ่ สะดุดใส่ พวกราก ยางครับรากยางมันจะฟูขึ้นมานะครับ เพื่อ จะ เดินสบายเพื่อจะปลอดภัยในการอันเดินครับ ในร่องยางนี่นะครับ เพราะว่ากลัวงูเลี้ยวเกี่ยวก่อนจะไปอัน เขาห้องว่าจะไป ทำลาย <laughs> ผลงานครับต้องสะอาดครับในร่องยางเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าปล่อยเป็นป่าเนี่ยมาได้ครับ อันนี้ต้น อันนี้ต้นเหลียงครับ ต้นเลียงต้นเหลียงของภาคใต้นะครับท่านผู้ชมที่ผมปลูกนี่ครับ หลายต้นอยู่ครับ อันนี้ช่วงนี้จะเป็นโกโก้ครับ ร่องนี้ก็จะเป็นยางพาราครับท่านผู้ชมเขาจะตัดแบบนี้ครับ นี่ครับหน้าตา แต่ด้าน ข้างอันนี้เนี่ยก็ต้องสะอาดเลยครับ ในร่องกลางนี่ก็ต้องเป็นทำเป็นร่องเป็นร่องไว้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ครับ มีโกโก้ตัวนี้มียางพาราตัวนี้ครับ ก็ทดลองปลูกนะครับท่านผู้ชม ว่าปลูกโกโก้จะประสบผลสำเร็จก่อยนะครับ ตอนนี้ผมปลูกมาประมาณ1 ปีแล้วครับ ผมปลูกหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมปลูกเมื่อเดือนธันวานะครับ เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ นี่ครับพอครับ บรรยากาศที่ผมตัดหญ้าครับ เสร็จไปสักครู่นี้แล้วครับ เดินไปแอ่วกันครับ ในสวนยางว่า บรรยากาศสวนยางเป็นจะไดพ่องอี้นะครับ นี่ก็ต้นโกโก้น้อยครับ นี่โกโก้น้อย ผมมาปลูก นี่ได้มาจากจังหวัดตราดนะครับ ปู้นภาคตะวันออกครับ พอดีเปื้อนเปิ้นมาปลูกแล้วมันเหลือก็เลยมาปั๋นให้ผมนะครับ ได้มาประมาณสัก 20 ต้นนี่แหละครับ นี่แหละครับ บรรยากาศของสวนยางผมครับ เอา เดินไปต่อครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาพ่อแม่พี่น้องชาวไทยไปก่อนนะครับ จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คงจะลากันแต่ตี้ป่าดอกไม้นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวผ่อฮูปอันดอยสักหน่อยนะครับ เนี่ย บรรยากาศดอยครับ บรรยากาศดอย สวยงามครับ อ้าว ตอนนี้ก็มีดอกไม้ตวยครับ เอาละครับ ล่ำลากันไปแต๊ๆ แล้วครับ บ๊ายบายครับ